เหลือเวลาอีก19 นาทีเหลือ3พาเลท ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ทันเขาก็ไม่ให้นอนในนี้ครับ สวยมาก โอเคโอเค คันสุดท้ายเลยให้คันนี้ออกกัน ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เดี๋ยว ฝุ่น นี่ครับก็ ยังอยู่ฝั่งพม่าอยู่นะครับตอนนี้ 17:38 แล้วครับด่านปิด 6:30 ก็ รถไทยอยู่ที่นี่3 คัน อันนู้นก็กำลัง อันนู้นจะเสร็จแล้วครับ ของผมก็จะเสร็จแล้ว นี่ครับ ปั่นมาอย่างเท่ ลง รถใส่รถของ อันนู้นก็เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวจะออกนะครับผม จืนใจขึ้นมาหน่อยนะครับเมื่อกี้โฟกลิฟต์มาตัก โฟกลิฟต์มาตักได้3พาเลทโฟกลิฟต์หนีเข้าบ้านเลยไม่ตักต่องงเหมือนกัน อากาศเย็นเลยตอนนี้ เดี๋ยวจะออกแล้วครับผม นี่ครับ เหลือเวลาอีก19 นาทีเหลือ3พาเลท ไม่รู้จะทันหรือเปล่า แต่ถ้าไม่ทันเขาก็ไม่ให้นอนในนี้ครับ เดี๋ยวก็เสร็จครับผมแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้วนะผม ทางนู้นก็เอาลงข้างรถเลยนะเพื่อที่จะเอารถไถออกก่อนนะครับ ก็ผมกับเขานะครับเหลือ2 คันนะตอนนี้ เมื่อกี้ ตม.ฝั่งพม่าก็มาบอกนะครับมาถ่ายรูปมาอะไร เนี่ยครับ ลุ้นกันทันไหม ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวนะให้ทัน ด่านปิด 6:30 ครับ แล้วตอนนี้ 17:49 แต่เวลา ของ พม่าจะเร็วกว่าเราครึ่งชั่วโมงหรือช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมงนี่แหละ นะครับ เหลืออีกไม่นานแล้วเหลือแค่แป๊บเดียว สวยมาก โอเคโอเค หมดเวลาแล้วครับ โอ้ย เดี๋ยว ปิดประตู ปิดฝั่งเดียวเหมือนเดิมนะครับรถข้ามแดน ปิดฝั่งนี้ถูกแล้วเปิดฝั่งนู้นไม่ปิดเลย คันสุดท้ายเลย มีแม่ลูกอ่อนอีกคันนึงอยู่ตรงนู้นนะไม่รู้ทันเปล่า คันสุดท้ายเลยให้คันนี้ออกกัน ให้ออกเลย ไปเลยค่ะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ครั้งสุดท้ายเลยเอ้ยครั้งแรกก็ โอ้ โอ้ ฝุ่นฝุ่นฝุ่น เดี๋ยว ฝุ่น โอเค ไป โอเคครับเขาลงเวลาให้แล้ว สองคันสุดท้าย คิวชี่อ่ะ 18:30 เป๊ะ11 18:31พอข้ามมาฝั่งเนี้ยเวลาพม่าช้ากว่าเราครึ่งชั่วโมง โอ้วันนี้ไม่มีใครค้างเลยโอ้มีคันนึง เพราะว่าพรุ่งนี้เขาหยุดแล้วนะครับ พรุ่งนี้วันอาทิตย์วันนี้วันเสาร์ ก็ดิ่งกลับบางนาเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้บรรจุต่อนะครับเวลโกไม่รู้ว่า วันอาทิตย์จะบรรจุเดี๋ยวรอเขาส่งแผนครับ แคบมากระวังฝาตู้นะครับ
ตู้เปล่าปะ
ครับผม
เชิญครับ
ถ่ายรูปไหม
ไม่ต้อง
โอเค โอ้เบียด ฟุตบาท โอเคทุกคน ครับ ชิปปิ้ง พี่อักได้เลยนะ <laughs> โอ้ย เหม็นค้าจัง บุดวิด
ข้างหลุดหมดแล้วเว้ย
<laughs>
เอาตายด้วยแต่เช้าเอาของเราไปขึ้นในนับถือ
ก็ เดินทางกลับครับผมก็ ตื่นเต้นเหมือนกัน มาถอนตอโชว์ทุกคนไปอีกที แต่งตัวขึ้นปลอดภัยสุดครับ ฝนก็มาโอ้ย กลับไหนต่อเนี่ยพี่
กลับนู่นเลยครับพี่กรุงเทพ
ไปกรุงเทพ
กลับไปที่น้ำมันนะครับไปสังขาแล้วพี่คนนี้
อ๋อ ไปสังขะต่อโอ้โห
แต่รับงานที่แบบ ผีเปล่าก็เหนื่อยครับพี่ได้น้อยมันไม่ค่อยได้นอนเลยอ่ะเมื่อคืนก็ออกมาตรงนี้
ใช่
ไปด่านไปตีสี่แล้วเว้ย หัวได้ไปเฉียวก็รถเก๋งที่เส้นพระรามสองที่ว่าหลุดจากนั้นนะ
<laughs> โอ้
มันแทรกมา
รถโคตรติด
ครับ
ผมก็เข้ากรุงเทพเลยพี่เจอกัน
ครับผม
ครับไปพี่
เจอกันครับพี่
ครับเดินทางปลอดภัยครับ bye bye ด่านสิงขร ก็เดินทางกลับแล้วครับ ก็ โอเคทุกคน ถ้าคลิปนี้ใครมารับชมจนจบผมขอขอบคุณมากครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ ทรัคไทยแลนด์ด้วยนะครับ ตรงนี้อีก 12% นั่นนะ ไป bye bye สวัสดีครับ เดี๋ยวพาลงตรงนี้สักหน่อย เมื่อกี้นึกว่ายางเบียดตรงนั้นไปเดินดูมาแล้วไม่เบียดครับ รอดไป ตอนนี้ครับ วันนั้นเข้ามามืดครับ ก็เลยอยากพาดูตอนกลางวันด้วย ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ